ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างโดมอเนกประสงค์ฉลองครบรอบ 121 ปีก่อตั้งโรงเรียนณโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดในวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 โดยมีวัตถุประสงค์สมทบทุนสร้างโดมอเนกประสงค์เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรจึงบอกบุญเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธาประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคจตุปัจจัยสมทบทุนสร้างโดมอเนกประสงค์ในครั้งนี้ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรนายพิชัยศรีพลีโทร 0862307781 จึงบอกบุญมายังทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
ร่วมกันทำบุญกับพวกเรากันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณครับ